นี่กระเทียม โอ้โหกระเทียมเยอะเลยวะ กระเทียมเยอะเลยวะ เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ย ใส่อะไรมั่งเกลือ
เกลือ
กระเทียม
กระเทียม
ไม่ต้องมาป่น ลองดูลองดู จะอร่อย เออแม่ก็รู้เหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องใส่กระเทียม
คุ้นๆแล้วใช่ไหม
มันจะได้กินกระเทียมไง
เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหม
เออพอไม่ใหญ่ไงแต่ไม่ใหญ่เขานานแต่เขามีกลิ่นคาวเพราะว่าเขาไว้นานไง
เกลือ มึงเยอะ ฮะ
เกลือมันหลายวันเพราะว่าเกลือแค่นี้เรียกเค็ม
ถ้าหลายวันมันจะไม่คาวหรือเปล่า
ไม่คาว นี่เค็มไหม
มันเยอะไปละเยอะเนี่ย เออพอไหม
มันจะไม่เค็มเลยเนี่ย
เอาแล้วแต่แม่ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเกิดไม่เค็มเนี่ยไม่ตุเลยนะ
เอาดิใส่พริกดิ
เนี่ยเห็นไหมเล่าแม่มองดูเหมือนจะน้อย
ใส่พริกเออ เออ
อ่ะพอ อ่ะ
ข้าว
ข้าว ทัพพีแม่มาวันนี้
ฮะเอาวะอยู่ไหนอะ
ทัพพีอยู่ไหนเนี่ย ทัพพีอ่ะ พอมันบีบตัวแข็งเลยเนี่ย เพราะว่า ใส่ไอ้พวกนั้นเข้าไว้ โหล้าง
ข้าวมันน้อยมันจะไม่เปรี้ยววะนะ
ไปติดน้ำโอ้โหข้าวเยอะเลยเนี่ย
เยอะแล้วเหรอ
โอ้เปรี้ยวแล้ว เราก็เอาหลายๆวันถ้ามันไม่เปรี้ยวเราก็ปล่อยก่อนไม่เกี่ยวแค่7 วัน
อืม
เออ แต่หอมกระเทียมเลยเห็นไหมล่ะ ไม่เหม็นข้าวหอมกระเทียม
แล้วก็
ใส่กระปุก
ใส่กระปุก
เออ ใส่มากแต่เค็มนี่ก็เค็มแล้วมั้งเนี่ย ไม่เค็มก็กลัวตุ๋งอีกใช่ไหมนะ
ก็ใช่เลย
ไม่ได้เราลองก่อน โอ้หอมด้วย หอมด้วยไม่เหม็นข้าวด้วยไม่ใหญ่คนโบราณเขาไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ล้างอะไรเลยเขาล้างน้ำเฉยๆ
อืม
เหม็นข้าว
เอาขี้ออกไม่หมดเลยดิ
โอ้โหล้าง5-6 น้ำเลยไม่ขมเราต้องการขมกลัวขม ตัวมันเล็กจะเอาหัวออกทำไมมันไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างเขา ไม่มีกลิ่นคาวเลยเนี่ย
อืมหายเลย
โอ้โหแม่ล้างต้อง5-6 น้ำนะน้ำเอาน้ำขุ่นออกอะขี้มันเพราะว่าเรามีขี้ใช่ไหมเล่าไก่อ่อนมันก็มีขี้นะ
อ่า
เห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวจะอร่อยลองก่อนลองก่อน เราไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวมันจะเกิดเอง
แล้วทำ เออเดี๋ยวมันก็เกิดยังไง
น้ำมันนั่น เหมือนปลาร้างั้นแน่ ถูกแน่นะ
ถูกแล้วแหละ อ่าโอเค
ปิดฝา
แล้วก็รออีก7 วันใช่ไหมแม่
7 วัน
เย่
เรากันไว้ กันไว้ เผื่ออะไร ไอ้เผื่อ คนหนอนเลย
เราดักปลาซิวมาทำปลาจ่อมครับอันนี้เป็นปลาซิวบางส่วนที่ เพิ่งดักมาแล้วก็มาปล่อยไว้ครับ ยังไงเดี๋ยวรออีก7 วันเรามาดูกันอีกทีครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ ทิ้งไว้อีก3 วันก็คือ10 วันกินได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ